กินข้าวแล้วเว้ย
อืมกินเนาะ
อืม
ใครโทรมาไอ้เชียงโทรมา
บ่
มันก็รับยังเงินนะ
ก็รับตั้งแต่ตอนพูดนะ
อืมบอกอยู่ใจความแม่ฝากมาให้อ่ะ
ดีใจ ก็ดีใจนะเนาะ อันนี้ทำใบหนึงนี่ใช้เวลาจากวันเนี้ย
หืม
โอ้ยยังบ่เฮ็ดเป็นวันนี้
ใบหนึ่งนี่ใช้เวลากี่วัน คนแก่
นี่ก็เฮ็ดบ่
อายุสิเก้าสิบแล้วหูก็บ่ค่อยดี
เอาคือห่างๆเลยนะคอยผม
อืม
เดือนหนึงแล้วบ่ห้าใบเนี่ย
หืม
ห้าใบนี่เดือนหนึงแล้วบ่
กักแล้วงับ
ขายใบละร้อย นี่
ใบละร้อย
เออ ใบละร้อย
นั่นก้อยค่ายเอา
จะลงประกาศขายให้นะเนี่ยนะ
อืม
ใครสนใจนะเนี่ย ทนทานแข็งแกร่ง
อืมค่อยจะค่อยกะ
โอ้มือมือเราซ้ะตอกตะปูเอ้ย
โอ ย
อ๋อ
นี่ขั้นตอนการทำกว่าจะได้แต่ละใบ มาทะมาถ่ายคลิปทำวิธีทำเนี่ยเนี่ยถ่ายรูปเข้าไว้ก่อนเนี่ย อยู่งี้หมดวันนะบ่
ดูเงี้ยหาเงิน
หาเงิน อืม
หาเงินคือกับข้าว
อืม อืมหัวกินข้าวกับอะไรแล้ววันเนี้ยในตาเบิ้งเลยเด้อ อันนี้มีผู้ชมนะวันเนี้ย มีผู้ชมให้กำลังใจ อันนี้ใบหนึ่งอืมฝีมือผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาใบใหญ่นะเนี่ยเนาะ
เฮ็ดก็มันทน
อยู่ในบ้านมีจักใบสามหรือ
อืมอยู่บ้านทั้งสอง
สองส
สองก็สั่งใบให้เนาะ
สองใบ รวมเป็นห้าใบ
อืม
อืม
ห้าใบหกใบหัว
เออห้าใบหกใบนี่เดือนหนึ่งเนาะเฮ็ดอะบ่
อืม
ใบละร้อยบัดทีเนี้ยโอ้โหโหโห
ใบก็หกร้อย
กว่าสิได้อะ
ก็เอาละ
แล้วบ่ฮู้เดือนหนึ่งอะ
ก็เฮ็ดอยู่ห้องเหงาหรอกเฮ็ดเล่นไป ภาษาคนเฒ่าเว้ยเฮ็ดก็เฮ็ดเจ้าเว้ย
อุปกรณ์ก็ อันนี้ไม้ไม้ฮวกหรือไม้ไผ่ก็เนี้ย
เลี้ยง
หึไม้อะไรเนี่ยมอนไม้เลียงเหรอ
อืม
อ
เลี้ยง
เดือด
ืม
ข้าง
ปีเบิกเข้าก็คือแกว่าใครทำอะไรไว้
อืมเดี๋ยวบ่เฮ็ดหยังแล้ว
อืม
อืม
ปีเฮ็ดหยัง
แม่ก็ทำไว้ให้ลูกทุกคน
อยู่คนเดียว มีอุปกรณ์ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
มือนี้เป็นมือมันละมือนี้เป็นล่างว้าแดดแห้งดีแท้เนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวสิมาทายให้เบิ่งอีก
แรงคนมาท้าย
เออเดี๋ยวแล้วแล้วสิมาทำ
เออ
อืมได้สองตาแล้วตรงนี้
เดี๋ยวเสร็จอันนึง เออ เสร็จแล้วอีมาทายอีกทีนึง